กัญชา กัญชงหนูงงเหลือเกิน เดินไปถึงไหน ก็เห็นขายกันเหลือเกิน เห็นคนกินเข้าไป พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย บางคนแพ้ถึงตาย หัวใจวาย ก็ไม่รู้ไปกินทำไม หนูไม่เอาไม่เอาแบบนี้ ของไม่ดีเราควรต้องห่าง หนูไม่รู้ จะบอกใครได้บ้าง กัญชา โทษมากกว่าอย่าไปลอง เห็นคนกินเข้าไป พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย บางคนแพ้ถึงตาย หัวใจวาย ก็ไม่รู้ไปกินทำไม หนูไม่เอาไม่เอาแบบนี้ ของไม่ดีเราควรต้องห่าง หนูไม่รู้ จะบอกใครได้บ้าง กัญชา โทษมากกว่าอย่าไปลอง กัญชา อันตรายกว่าที่คิด อย่าไปลองกันเลยนะคะ
มาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของโรงเรียนนะครับหนึ่งโรงเรียนก็จะสร้างจิตสำนึกให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนสองโรงเรียนก็จะสร้างจิตสำนึกให้เกิดขึ้นในตัวผู้ปกครองสาม โรงเรียนจะสร้างกลไกในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดระหว่างโรงเรียนและครอบครัวของนักเรียนที่บ้านจะต้องประสานร่วมมือกัน สี่ จะบูรณาการการเรียนรู้ในสาระวิชาต่างๆให้สอดคล้องกับการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับแล้วก็สุดท้ายห้าโรงเรียนจะสร้างเครือข่าย กับหน่วยงานที่รับผิดชอบในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อผู้เรียนของเราครับ
ในส่วนของการดำเนินกิจกรรมต้านภัยกัญชาและยาเสพติดในสถานศึกษานั้น โรงเรียนบ้านเจาะกือแยนะครับ ก็ได้มีกิจกรรมโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการจัดกิจกรรมการอบรมให้ความรู้ มีการสร้างเกราะป้องกันในรั้วโรงเรียนให้กับนักเรียน มีการเดินรณรงค์ต้านภัยยาเสพติดในชุมชน โดยได้รับความร่วมมือจากนักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษามาโดยตลอด
โรงเรียนบ้านเจาะกือแยกับชุมชนเราจะมีการทำงานร่วมกัน ทางโรงเรียนมี รณรงค์ยาเสพติดชุมชนก็ให้การส่วนร่วมร่วมขึ้นนะครับการบูรณาการทุกฝ่ายในชุมชนมีไม่ว่าจะเป็นผู้นำศาสนา ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและก็ครูและก็ชุมชนต้องมีการส่วนร่วมขึ้นมาครับขอบคุณครับ